สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ The Joker TV วันนี้ก็อยู่กับรายการสาระน่ารู้นะครับเป็นสาระน่ารู้คลิปเจาะ skill และ combo ของฮีโร่อวกาศผู้ยิ่งใหญ่แกรนแกลลอปตัว VR เนาะของชุด VBT08 นะครับที่กำลังจะมาและของไทยนะครับ เป็น clan ไดเมนชั่นโพลิส เนาะนี่เป็นตัว VR หลักประจำบล็อกเลยนะครับซึ่งมีลูกเล่นที่จะเน้นแนวออกที่จะปั๊ม cri ให้ตัวเองเยอะๆหน่อยเนาะเพื่อจะทำให้ความสามารถเนี่ยเกิดขึ้นได้เยอะๆนะครับดูว่าแกรนแกลลอปเนี่ยจะมีใบไหนน่าเอามา combo ด้วยแล้วก็มี การเล่นและวิธีการเล่น combo อะไรไงที่มาแนะนำในวันนี้นะครับ skill ของแกรนแกลลอปเนาะก็มีความสามารถดังนี้นะครับก็เป็น auto นะครับช่องแวนการ์ด เมื่อ unit นี้โจมตีนะออกผลความสามารถข้างล่างทั้งหมดเนี่ยตามจำนวน critical ของ unit นี้นะครับ ถ้า unit นี้มี2 critical มากกว่านะครับ rear guard แถวหน้าของเราทั้งหมดเนี่ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5,000 เนาะถ้ามี 3 หรือมากกว่านะครับ rear guard แถวหน้าบวกอีก10,000แล้วก็ถ้ามี 4 หรือมากกว่าเนี่ย rear guard แถวหน้าก็จะบวกอีก1 cri ด้วยคือง่ายๆถ้าเรามี critical ที่ตัวแวนการ์ดเนี่ย4 cri ก็จะได้ทั้งหมดเลยนะครับก็กลายเป็นแถวหน้าจะ rear guard แถวหน้าบวก 15,000 บวก cri นะอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มี active ช่อง van นะครับ turn ละครั้งเนาะ cost นะครับด้วยการ counter blast 1เนาะ unit นี้เนี่ยจะมี critical เพิ่มขึ้น1นะครับจนจบ turn skill ก็อาจจะดูไม่หวือหวามากแต่ว่าส่วนใหญ่ deck นี้จะไปเน้นที่พวกพ้องซะเยอะนะครับเพราะว่าเพื่อนเขาเก่งอยู่เนาะเพื่อนค่อนข้างเก่งนะครับตัว van จะค่อนข้างแค่มาเสริมเพื่อนนะอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเนาะว่าจะมีใบไหนที่น่า combo กับใบนี้บ้างนะครับอาจจะยกมาไม่หมดหรอกแต่อาจจะพูดตัวที่จริงๆให้ดูแล้วกันนะครับก็มาดูกันคนนี้กันเลยฮีโร่อวกาศแกรนโวเวอร์นะครับก็อยู่ในชุดเดียวกันเนาะ VBT08 นะครับก็เป็นความสามารถนะครับ auto ช่อง rear เนาะเมื่อลงสนามเนี่ย counter blast 1แล้วก็ soul blast 1นะครับเพื่อเป็นค่า cost unit นี้จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10,000 จนจบ turn นะครับแล้วก็ถ้าเรามีแกรนแกลลอปอยู่บนช่องแวนการ์ดเนี่ยเราก็จะได้จั่วการ์ด1ใบแล้วก็แวนการ์ดจะมี critical เพิ่มขึ้น1ด้วยนี่เพิ่ม cri ให้แวนการ์ดได้เลยนะครับโดยจ่ายแค่ counter blast soul blast เนาะแล้วก็ตัวเองบวกหมื่นได้ด้วยนะครับก็ถือว่าอีกหนึ่งตัวที่เอาไว้ปั๊ม cri ให้ตัวแกนลอบจะได้ไม่ต้อง นะจะได้ทำ3 cri 4 cri ได้ง่ายๆนะครับ ต่อไปก็เป็นหุ่นยนต์ต่างมิติไดแจ็คเกอร์นะครับก็มี auto ช่อง rear เนาะเมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตีหรือ boost นะครับด้วยการจ่ายค่า cost เนาะ retire unit นี้นะครับแวนการ์ดของเรา1ใบจะมี critical เพิ่มขึ้น1จนจบ turn อันนี้ก็เป็นตัวอีกหนึ่งตัวที่สามารถปั๊ม cri ได้เนาะ เอาไว้อันนี้ตัวนี้จะดีอย่างหนึ่งคือมันไม่ขอ van เป็นแกนหลอบดังนั้นก็สามารถเอาไปใส่สายเก่าๆได้อย่างแบบพวกเกรดไดยูชะหรือเป็นสายอีกสายหนึ่งของบล็อก8ก็คือ Blood Black เนาะก็ลองไป combo ได้แต่ว่าเอามาใส่แกนแกนหลอบก็ถือว่าดีนะครับเป็นตัวเลือกที่ดีเลย Transformer <laughs> หุ่นยนต์ต่างมิตินะครับ Go Biker เนาะก็มี auto ช่อง rear นะครับเมื่อมาลงสนามเนี่ยด้วยการจ่ายค่า cost นะครับ rest ตัวเองนะครับก็คือจับตัวเองนอนเนี่ยเลือกแวนการ์ดของเรา1ใบนะครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10,000 จนจบ turn ถ้าแวนการ์ดเป็นเกรด3เนี่ยก็จะได้ stand unit นี้ด้วยก็คือเอาง่ายๆถ้า ลงสนามมาแล้ว van เป็นเกรด3มันก็ถือว่า แบบ van บวกหมื่นฟรีอะไรประมาณนั้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ปั๊มพลังให้ได้ง่ายๆนะทำให้ van ตีแรงมากนะครับ สุดยอดหุ่นยนต์อย่างมิตินะครับไดโรเลอร์นี่คนนี้ก็เก่งนะเขามีความสามารถนะครับ continue ช่อง rear แล้วก็ช่องกลางเนี่ย โดยที่ไม่สน turn ของใครเนาะถ้าเรามี unit เกรด3ใบอื่นเนี่ย2ใบหรือมากกว่านะครับก็คือมันไม่นับตัวเองอะแต่ว่าถ้าเรามี unit เป็น van หรือ rear ก็ได้เนาะที่ไม่นับตัวเองอะมีเกรด3 2ใบหรือมากกว่านะครับมันก็จะได้รับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10,000 แล้วก็ shield เพิ่มขึ้น1เอ้ย shield เพิ่มขึ้น 5,000 ด้วย แล้วก็ได้รับความสามารถ intercept นะครับโอ้นี่ก็ถือว่าเก่งนะใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเล่นไดเมนจะขาดพ่อหนุ่มคนนี้ไปได้ยังไงนะครับ ก็คือสุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติขั้นสูงสุดเนาะเกรดไดยูชะนะครับ ก็มี auto ช่อง van เนาะมาลงสนามเนี่ย unit แถวหน้าเนี่ย3ใบบวก10,000นะครับโอ้โหนี่ปั๊มพลังให้10,000เลยจนจบ turn เลยเนาะแล้วก็มี auto ช่องอยู่บนมือนะครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่แวนการ์ดเกรด3ของเราโจมตีเนี่ยถ้า power ของ unit นั้นเนี่ยเป็น 45,000หรือมากกว่าเนาะ unit นั้นจะและ unit นั้นน่ะไม่ได้ลงสนามใน turn นี้ก็คือไม่ได้ ride หรือว่า stride ลงมาใน turn นี้นะครับก็ counter blast 1นะครับเพื่อเป็นค่า cost ride การ์ดใบนี้ในสภาพ stand แล้วก็ unit นี้บวก10,000นะครับจะจบ turn โอ้ ก็คือทำให้ van ตี2รอบได้ใน1 turn เนาะแถมแบบเพิ่มพลังให้ตัวเองอีก10,000ด้วย แถมมัน ride ลงมาแล้วมันยังได้ force ด้วยนะครับแถม มันยังบวกให้หมื่นในแถวหน้าอีกด้วย ก็คือปั๊มพลังตีแถวหน้าแบบแรงๆเลยอ่ะแถวหน้าจะตีแรงมากนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ติด deck ไว้ก็ไม่เสียหายนะ เก่งนะครับ เป็นตัวที่คู่บุญของไดเมนเลยแหละ อีกตัวหนึ่งที่เก่งมากๆนะครับ Platinum Ace เนาะก็มี Continue ช่อง van นะครับใน turn เราเนี่ย unit นี้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5,000 นะครับก็คือถ้าอยู่บนช่อง van มันจะตี 15,000แล้วก็มี auto ช่อง rear เนาะ turn ละครั้งนะครับเมื่อมันโจมตีเนี่ยถ้าแวนการ์ดของเราเป็นเกรด3หรือสูงกว่านะครับที่ power เป็น 30,000 หรือมากกว่าเนาะมันจะสามารถ soul blast 1นะเพื่อ unit นี้จะบวกหมื่นแล้วก็ critical เพิ่มขึ้น1จะจบ turn ได้โอ้ มันจะตีแรงขึ้นไปอีกอ่ะแถมแบบถ้าใช้กับแกนหลอบมันก็จะบวกอีก 15,000ได้เลยนะครับก็ถือว่าเก่งมากเนาะมันจะกลายเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถตีแรงๆให้กับตัว เด็คแกลลอปได้เลยนะครับ แล้วก็คนต่อไปที่อยากจะแนะนำก็คือนี่สุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติไดอาร์มนะครับ <laughs> ไดอาร์ม ก็มี auto ช่อง van กับ rear เนาะเมื่อลงสนามนะครับถ้าการ์ดบนมือคู่แข่งเนี่ยมี10ใบหรือมากกว่า unit แถวหน้าของเรา3ใบนะครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น30,000จนจบ turn <laughs> ผมโคตรชอบใบนี้เลยไม่แบบโคตรมีมอ่ะโคตรโคตรกิ่งอ่ะโคตรโคตรมีมมีมจริงๆนะครับ สมมุติว่าผมแบบ turn นี้มันขาดพลังว่ะแบบแล้วคู่แข่งมือมันเยอะเลยเอาไงดีเงี้ยเราก็ call ไปเลยสุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติไดอาร์มแบบลงสวนไปเลยแถวหน้าบวกอีก30,000นะครับผมบอกเลยว่าโอ้โหแรงนะถ้าใช้ combo กับตัว ไอ้แกนหลอบได้นี่บอกเลยว่าโคตรแรงอ่ะถ้าคู่แข่งไม่มี PG นี่บอกเลยว่าเตรียมลาโลกได้เลยนะครับโอ้โห แรงจริงแรงจังอ่ะตัวเนี้ยโคตรมีมอ่ะโคตรชอบเลย ก็ นี่ก็จะมี promo อีกนะครับอย่าง Twin Order เนาะนี่เป็น unit เกรด1นะครับที่มีความสามารถก็คือ auto ช่อง rear เนี่ยเมื่อ unit นี้ boost นะครับ แวนการ์ดของเรา1ใบเนี่ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10,000นะครับจนจบ turn ตามจำนวน force marker ของเรานะครับมี force เยอะเท่าไหร่ van เราก็จะบวกพลังโจมตีเพิ่มขึ้นมากเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีนะทำให้ van ตีแรงเวอร์เลยนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งนี่ถ้าเล่นแกนลอบแนะนำว่าหาคนนี้ไปด้วยนะครับ Battle Fang Hell Tiger นะครับ ก็มี auto ช่อง rear เนาะเมื่อจบการต่อสู้นะครับ ที่ unit นี้โจมตีในขณะที่ถูก boost ถ้าแวนการ์ดของเรามีคำว่าฮีโร่อวกาศในชื่อนะครับ soul blast 1 stand unit นี้ เก่ง <laughs> ตัวนี้เก่งนะครับ เก่งมาก ถือว่าเป็นตัวช่วยทำ wave ของแกนลอบแบบไม่ต้องเสีย counter blast เนาะแต่ก็อาจจะเปลือง soul นะครับ เพราะว่า soul ก็อาจจะต้องไปใช้กับตัวอื่น แล้วก็ลองจัด list ที่แบบมีการ์ดที่สามารถเพิ่มเข้า soul ได้ง่ายๆอะไรอย่างนี้ก็ลองดูนะครับ แต่ว่าตัวนี้ถ้าใครอยากเล่นแกนลอบแนะนำว่าให้หามาไว้ ซึ่งมันเป็น promo ถ้าจำไม่ผิดเป็น promo ที่เคยแจกตอนร้านค้าเนาะ เป็นแบบแจกแข่งตามร้านอะไรเงี้ยก็ลองดูกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับไอตัว ที่น่าเอามา combo กับตัวแกนแกนลอบนะครับเนี่ยก็มีประมาณนี้อาจจะมีใบอื่นที่น่าสนใจอีกตอนนี้ก็ลองไปสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับ ในอัลบั้มของเพจไทยแวนการ์ดนะครับเขาลงรูปพวก การ์ดอะไรต่างๆไว้แล้วนะครับ ก็ลองไปหา combo ที่ชอบกันได้ ก็เดี๋ยวช่วงต่อไปมาดูกันดีกว่านะครับว่าผมจะแนะนำ combo ของ deck นี้ยังไงกันบ้างเนาะก็สามารถเอาไปเล่นกันได้นะครับสำหรับ combo ที่ผมจะแนะนำนะครับโอเคไปดูกันโอเคก็มาอยู่กับช่วงแนะนำ combo คร่าวๆนะครับจากสไตล์ของช่อง The Joker TV นั่นเองนะครับซึ่งจากที่ผมลองไปศึกษามาคร่าวๆกับตัว Dimension สายแกนแกนลอบเนี่ยผมจะรู้สึกได้ว่าแวนการ์ดจะตีค่อนข้างเบาเนาะตีเบาแล้วก็เขาเรียกอะไรตีเบ้าแล้วก็แต่ว่าจะมี critical ที่เยอะมันก็กดดันในด้าน cri แต่ว่าพลังโจมตีดันไม่กดดันกับ cri ด้วยนะครับเพราะว่า skill บวกพลังมันก็ดันไปบวกให้แต่ rear guard อย่างเดียวเนาะ <laughs> มันก็เลยอาจจะเสียตรงนี้ไป แต่ว่าผมก็เลยลองดูว่าถ้าเราเปลี่ยนจากการที่เราจะเล่นปกติอะตัวเนี้ยมันเหมือนจะให้เอื้อเล่น force 2ใช่ไหมแต่เราลองเปลี่ยนไปเล่น force 1ดูอ่ะมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเนาะตอนแรกเราก็ทำการไล่เป็นเกรดไดยูชะทุย <laughs> แกรนแกนลอบแหมไปติดชื่อเกรดไดยูชะนี่แกรนแกนลอบนะครับแล้วก็เลือกเป็น force 1ไอ้ตรงเนี้ยเราจะให้ rear guard ก็ได้หรือให้ van ก็ได้ก็ลองเลือกเอานะครับผมก็อาจจะลองให้ rear guard ไว้นะครับให้ rear guard ไว้ ให้ van ดีกว่าให้ van เลยมันจะได้ตีแรงๆหนักๆนะครับพอสมมติว่าเราเริ่มก่อนอ่ะมันก็จะแรงกันคู่แข่งต้องเอา PG มากันเลยนะถ้าไม่เอา PG มากันนี่บอกเลยว่ามีโอกาสที่จะ จิ๊บไหได้นะครับ จากนั้นแล้วก็ call คนนี้ไปตัว promo ที่ผมบอกนะตัวคนเก่งๆอ่ะ จากนั้นก็ Twin Order แน่นอน Twin Order ครับหรือไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ จากนั้นก็เอาใครดีใครใดใครใด คนนี้ก็ได้นี่คนนี้ไอตัวหนุ่ม dealer นะครับถ้ามีเกรด3อื่นนะ อยู่2ใบหรือมากกว่านะที่เป็น unit มันจะบวก10,000นะครับแล้วก็บวก shield บวก5,000แล้วก็ intercept ได้ด้วย แล้วก็ ลงตัวคนนี้ ตัวที่เมื่อ boost เสร็จก็เอา retire ตัวเองแล้วก็ van บวก cri ได้นะครับแล้วก็เอาให้ฝั่งนี้แล้วกัน จากนั้นก็ลงมอเตอร์ไซค์เงี้ยๆ <laughs> มอเตอร์ไซค์เงี้ยๆนะ skill ลงสนาม soul blast 1ไม่ใช่ soul blast rest ตัวเองนะครับแล้วก็เลือก van 1ใบพลังโจมตีเพิ่มขึ้น10,000นะครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น10,000 ชึบนี่จากนั้นก็ถ้าแวนการ์ดเป็นเกรด3เนาะเราก็ stand ตัวเองนะครับปั๊บ ก็ free cost อย่างนี้เลยนะครับแบบไม่แทบไม่เสียอะไรเนาะ จากนั้นก็ใช้ skill แวนการ์ดนะครับ counter blast 1เนาะตัวเองจะบวก critical 1นะครับนี่ก็จะ critical เพิ่มขึ้นอีก1ชึบ ก็ตอนนี้ van ก็จะเป็น2 cri แล้ว2 cri แล้วก็อาจจะ battle ไปเลยก็ได้นะครับแล้วคนนี้ตี คนนี้ก็4 21,000นะครับเพราะว่า13 boost อีก18,000 13 boost อีก8,000 21,000 21,000นะครับแล้วก็ skill คนนี้ตีถ้าเมื่อ boost เสร็จนะครับ ก็ retire ตัวเองเนาะแล้วก็ van บวกอีก1 cri นะครับบวก1 cri เราเป็น2 cri 2 cri ถ้าเราจริงๆถ้าเรามีคนเนี้ยเราก็ลงไปตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้ van น่ะติด4 cri ตั้งแต่ ride แรกแล้วทำให้เขาเรียกอะไรนะ ทำให้แถวหน้าที่เป็น rear guard เรามันจะบวก cri มันจะกดดันคู่แข่งได้อีกนะครับ แต่ถ้ามีข้อนี้ก็เล่นแค่นี้ไปก่อนเนาะ จากนั้น skill ตัวนี้ครับมันก็จะ boost เสร็จ soul blast 1นะ van ติดชื่อฮีโร่อวกาศนะครับแล้วก็ stand ตัวเองนะ ลืมเลยคนนี้จะบวก10,000ด้วยนะเพราะว่าเรามี ชืบบวก10,000แล้ว เพราะว่าเรามีเกรด3อยู่2ใบเรียบร้อยนะครับนี่มีเกรด3ใบอื่นอยู่2ใบนะครับมันก็จะบวกพลังโจมตี11,000เนาะ มันก็จะตีอยู่23,000นะครับคนนี้จะตีอย่างขั้นต่ำ23,000จากนั้นก็เอา van เปิดก่อนก็ได้ van เปิดนะครับชืบ ชืบ ก็ van ก็จะตีพลังโจมตี21,000นะครับ21,000แล้วก็31,000รวมจาก force นะบวกพลังอีกเป็น41,000แล้วก็ skill ของ Twin Order นะครับก็บวกให้ van อีก10,000นะตาม force ก็มีใบเดียวก็บวกไปอีก10,000เป็นบวก20,000จากนั้นก็ไอตัว แกนหลอบบอกว่าตาทำงาน skill ตามจำนวน critical ของตัวเองที่มีอยู่ซึ่งตอนนี้ผมมี critical อยู่ทั้งหมดที่แวนการ์ดเนี่ย3 critical นะครับมันจะบวกให้แถวหน้า5,000เนาะถ้ามี2 critical บวก5,000เชิบบวก5,000บวก5,000จากนั้นถ้าเรามี3 critical หรือมากกว่ามันจะบวกให้อีก10,000นะเป็นบวก15,000นี่ คนนี้จากตอนแรกบวก15,000อยู่แล้วก็บวกอีก10,000เป็น25,000นะครับ แล้วก็แต่ว่าถ้ามี4 cri มันจะบวกให้แถวให้จะบวกให้ rear guard อีกคนละ cri ด้วยแถวหน้าเนาะแต่ว่าตอนนี้เรามีแค่3กันเลยเลยแค่นี้นะครับนี่แล้วก็ตีแค่นี้ก่อน51,000 51,000 2 cri 3 cri 51,000 3 cri กันหรือเปล่าอะไรเงี้ยถามเพื่อนกันไหมมี PG หรือเปล่านะครับก็ว่ามานะครับ แล้วก็ ปุ๊บคู่แข่งแบบไม่ทำอะไรหรืออาจจะ PG มาแล้วก็ได้เช็คนะครับถ้าได้ trigger อะไรก็ลองคำนวณดีๆแล้วว่าจะให้ข้างไหนนะครับ ผมว่าคนนี้ตีก่อนคนนี้ตีเบากว่าคนนี้ตี28,000นะครับ28,000ส่วนคนนี้ก็อู้แรงมากนะครับ13,000บวกอีก25,000เป็น38,000บวกอีก8,000นะครับเป็น46,000 46,000เลยแรงมากถ้าคู่แข่งยืนเกียร์2อยู่บอกเลยว่านี่เป็นการโดนโถมหนักที่ค่อนข้างหนักจริงๆนะครับ แล้วก็จบ turn เราไปนะครับแล้วก็เก็บตัวนับพลังเรากลับมานะครับนี่ ถ้าใครอยากใช้ในชีวิตจริงก็ติดตามที่เพจได้นะครับแวะขายของหน่อยเนาะว่าทำเป็นรอบๆอยู่นะครับนานๆที่ทำนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่ว่างงานเยอะใกล้สอบแล้วนะ ชึบจากนั้นเราก็เล่นแค่นี้ก่อนก็ได้แล้วก็ป้องกันอะไรไปจะเอาคนนี้เสียบป้ายนะครับชิวบวก 5,000 เนาะนี่ชิวบวก 5,000 นะก็เป็นชิว 5,000 นะครับ ชึบ จากนั้นก็เราก็เท่าเทิร์นของเรานะครับเราก็ stand ชึบตัวนี้ถ้าไม่มีบนมือก็พยายามรักษาไว้นะครับเพราะว่าเป็นตัวเก่งเลย stand ชึบ and draw นะครับ สมมุติว่าเรามีตัวเกรดไดยูชะอยู่บนมือ หรือถ้าเรามีเกรดไดยูชะมือเราไม่ต้องทำการ ride ใน turn นี้นะครับแล้วก็เก็บไว้ ride ตอน battle phase ให้ van ตีสองรอบเอาเพื่อกดดันคู่แข่ง เนาะ แล้วก็จะเล่นแค่นี้ก่อนแล้วก็ลงคนนี้ ใช้ skill นะครับ counter blast soul blast เนาะ van บวก1 cri นะครับ แล้วก็ skill van อีกก็ van บวกเป็น2 cri เนาะนี่ van บวกอีก cri นึง ก็เป็น van บวก2 cri นี่ปึ๊บปึ๊บนี่ก็บวกไป2ตัวละ cri นะแล้วมันจะบวกหมื่นด้วยไอตัวที่เพิ่งลงมาไอแกรนโวเวอร์อะไรใช่ไหม แกรนโลเวอร์แกรนโวเวอร์บวก10,000ให้ตัวเองแล้วก็ถ้า van เป็นตัวแกรนแกนหลอกก็บวก cri ให้ van ด้วยนะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมเรามีไอ้หนุ่มนี่ ไอ้ <laughs> หนุ่มตัวบูสุดเก่งก็เอาไว้ที่เดิมเลย นี่เอาไว้ที่เดิมหรือแล้วก็ถ้าเรามีมอเตอร์ไซค์อีกเราก็ลงมอเตอร์ไซค์ไปก็ได้นะครับสมมติว่าผมมีมอเตอร์ไซค์ผมก็ลงไปปั๊บ race นี่มอเตอร์ไซค์ race ไปนะครับแล้วก็บวกหมื่นให้ van เนาะ ชึบ จากนั้นก็มันจะ stand ตัวเองถ้า van ไปเกรด3ชึบเนี่ยโอเค สมมติว่าเราถือไอ้ตัวนี้ไว้นะสมมติว่าเรามีเกรดไดยูชาอยู่บนมือนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลยตีเหมือนเดิม21,000 21,000เบาๆตี21,000นะครับ ตีเสร็จก็ตัวนี้ก็ถูก retire นะครับเป็นค่า cost เป็นค่า cost retire ตัวเองแล้วก็ van บวก1 cri van ก็บวก3 cri แล้ว van บวก3 cri งั้น skill คนนี้นะครับ van ติดฮีโร่โอกาส stand ตัวเองป๊อป นี่เหมือนเดิม van ตีนะครับ ตีพลังเท่าเดิมเลย51,000เนาะ นี่51,000คือเอาง่ายเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ van เราตีเกิน45,000นะครับเพราะว่าตัวเกรดไดยูชามันขอแวนการ์ดของเราเนี่ยพลังโจมตีเกิน45,000เนาะมันถึงจะสามารถ superior ride ได้นะครับแล้วก็ตีไปก็รวมๆตอนนี้เท่าไหร่13,000บวก8,000 21,000 31,000 41,000แล้วก็ตัว ไอ้ Twin Order บวกให้อีก10,000ตาม force นะครับบวกอีก10,000เป็น51,000ถึงแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตอนนี้เราจะถือว่ามี4 critical เรียบร้อยนะครับก็จะทำให้แถวหน้าบวก15,000บวก15,000ชืบบวก15,000แล้วก็บวก1 cri ด้วยส่วนแกนโวเวอร์ก็จะบวกไป25,000เนาะเพราะว่ามันบวกตัวเองไปแล้วนะครับ ชืบนี่อย่างนี้ นี่ประมาณนี้ ชึบ จากนั้นก็ทำการเช็ค trigger ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็ใช้ skill ของเกรดไดยูชะ superior ride ลงมาป้องนี่ superior ride นะครับไอตัวพลังที่เราบวกให้ ไอตัวบวกไอบวกให้ บวกให้แกนหลอบก็จะหายไปแล้วก็ critical ด้วยเนาะเพราะว่ามัน ไอตัว critical ที่แกนหลอบบวกให้มันบวกให้ unit นี้นะครับดังนั้นว่ามี unit ใหม่ทับมาก็หายไปนั่นเองนะครับปึ๊บ แล้วก็ skill นะครับเมื่อมันถูก ride เมื่อมัน ride ลงมาในความสามารถนี้มันจะบวกอีก 10,000 ให้ตัวเองนะครับสำหรับเกรดอายุชะ10,000แล้วก็ได้ Imaginary Gift Force นะครับเราจะให้ข้างไหนก็ได้แล้วแต่เราเลือกเอาเลยนะครับผมอาจจะเอาให้ ข้างนี้ละกันนี่ให้ข้างนี้ละกันเนาะ เพราะมันจะได้ตีแรงเพิ่มขึ้นอีกนะครับปั๊บ จากนั้นเกรดอายุชะนะเมื่อลงสนามในช่อง van เนาะแล้วก็บวกพลังให้10,000ให้แถวหน้าด้วยนี่ บวกหมื่นบวกหมื่น นี่บวกหมื่นคนนี้ van ก็บวกอีกหมื่น นี่ ชืบจากนั้นก็ van โจมตีเลย van เท่าไหร่เอง13,000 23,000บวกอีก4บวกอีก20,000จาก skill เนาะก็เป็น43,000นะครับนี่แล้วก็เช็ค twin drive เรียบร้อยเช็ค twin drive ไปนะครับปึ๊บปึ๊บจากนั้นแล้วก็คนนี้ตีเลยนี่คนนี้ตี ชืบคนนี้ก็13,000บวก force เป็น23,000บวกอีก25,000เป็น48,000 2 cri นะครับอุ้ยแรงแรงได้ใจนะครับ48,000 2 cri ส่วนคนนี้แล้วเหรอตีนี่18,000นะครับ18,000เอา10,000บวก35,000เป็น45,000บวกอีก8,000เป็น53,000 2 cri นะครับเนี่ยอันนี้คือเป็นพลังที่ยังไม่รวมจาก trigger นะจะเป็นพลังที่ยังไม่รวมกับ trigger นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นท่าปิดที่แรงนะสมมุติว่าเราเปลี่ยนเป็น force 2อ่ะพลังมันก็จะเบาลงกว่านี้10,000เลยนะครับแล้วก็เราอาจจะใช้เกรดอายุชากับตัว แกนหลอกไม่ได้ด้วยนะครับดังนั้นผมก็เลยคิดว่าถ้าเราเป็น force 1น่าจะโอเคกว่าเนาะว่าถ้าเป็น force 2อ่ะมันมี critical กดดันก็จริงแต่ว่า พลังมันเบานะครับคู่แข่งก็จะกันได้ง่ายนะกันได้ง่ายๆนะครับก็จะทำให้ไม่กดดันคู่แข่งเท่าไหร่ นะผมก็เลยคิดว่าอย่างน้อยเรามีสัก2 cri อ่ะแต่ว่าเราตีแรงด้วยก็ยังโอเคเนาะอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่ะก็ combo สำหรับผมเนาะที่แนะนำก็มีประมาณนี้นะครับตอนของออกจริงเดี๋ยวอาจจะลองทำให้ดูกันได้นะถ้ามีของนะเดี๋ยวอาจจะลองขอยืมคนที่มี deck Dimension ลองเอามาจัดดูนะครับเพราะว่าน่าสนใจผมค่อนข้างชอบนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวช่วงต่อไปก็ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้วก็พูดคุยกันนิดหน่อยนะครับโอเคเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับฮีโร่อวกาศผู้ยิ่งใหญ่แกรนแกนลอบเนาะสำหรับ skill แล้วก็การเสริมแล้วก็ combo ที่เอามาแนะนำกันในวันนี้นะครับโดยส่วนตัวก็คิดว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง deck ที่ค่อนข้างเล่นสนุกอยู่นะ เท่าที่ลองดูเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูของจริงนะว่าเวลาของจริงมามันจะสนุกอย่างที่ได้มโนกันตรงนี้หรือเปล่าเนาะ มารอลุ้นกันนะครับก็สำหรับแกนแกนลอบเนี่ยก็จะมาในชุด VBT08 นะครับวางจำหน่ายในตอนกลางเดือนตุลาคมเนาะรู้สึกจะวันที่ 20 หรือ 18นี่แหละประมาณนี้นะครับช่วงกลางๆเดือนหน่อยก่อนที่จะมีงานแข่งใหญ่ประจำปีนะครับของปีนี้เนาะ ก็ถ้าใครสนใจก็ลอง pre-order กับทางร้านการใกล้บ้านหรือใน Shopee ก็ได้นะครับลองหาช่องทางสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กับคลิปนี้ได้นะครับมีใบไหนที่อยากจะ แนะนำ combo กับตัวแกนหลอบอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยเนาะ ประมาณนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีจ้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอดูกันด้วยนะ